ปัญหาของพนักงานประจำนะคะมีก็แค่เรื่องของเวลาค่ะทุกคนเพราะว่าไม่สามารถแบ่งเวลานะคะมาหารายได้เสริมได้ง่ายๆเพราะหลายๆคนเนี่ยเครียดง่ายเหนื่อยง่ายนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะชอบแบกอะไรเนี่ยกลับมานอนที่บ้านด้วยจริงไหมเรานะคะก็คือทรายเองเนี่ยเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนค่ะทุกคนเวลาที่เรานะคะต้องทำนะคะอะไรเพื่อคนอื่นเนี่ยนะคะเราเนี่ยก็ทำอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเรามีนะคะร้านกาแฟเป็นของตัวเองนะคะโดยที่ร้านนั้นไม่ต้องมีคนนั่งเฝ้านั่งชงนั่งขายแบบตู้กดเครื่องดื่มหยอดเหรียญนี้นะคะทุกคนแล้วเราเนี่ยนะคะจะต้องมีความสุขมากขนาดไหนเมื่อเราจะต้องวิ่งมาเก็บตังค์ที่ตู้ตัวเองหรือว่าร้านของตัวเองนะคะพร้อมกับเห็นตังค์ทุกๆวันนะคะแล้วก็เป็นตู้นะคะที่ให้กำไรนะคะหรือว่าเปอร์เซ็นต์ของการตลาดกับเราได้ด้วยนะคะกำไรเนี่ยนะคะให้ถึง 50% เลยนะคะพร้อมกับนะคะมีวิธีการนะคะในเรื่องของการขยายสาขาเนี่ยแนะนำให้ด้วยนะคะอยากจะบอกว่ารูปแบบของธุรกิจของตู้กดเครื่องดื่มหยอดเหรียญที่บริษัทเราจัดตั้งแล้วก็ทำกันมาเนี่ยนะคะมันจะเป็นรูปแบบของโมเดลธุรกิจที่เป็นแบบแบ่งเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนเรานะคะสามารถเป็นแค่เพียงเจ้าของร้านได้ด้วยนะคะหรือจะเป็นนักธุรกิจได้ด้วยนะคะเขาจะเป็นได้ทั้งรายได้เสริมแล้วก็รายได้หลักนะคะขึ้นอยู่ที่เราเนี่ยนะคะจะสนใจและอยากจะให้โอกาสตัวเองนะคะในระดับไหนเนาะซึ่งตู้นี้นะคะเราจะมีให้เลือกเนี่ยตอนนี้หลักๆเลยทรายอยากจะแนะนำเพียงแค่3ตัวก่อนเบื้องต้นนะคะก็คือตู้หยอดเหรียญนะคะที่มี3เมนูพร้อมโครงนะคะ1ตัวนี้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  <laughs> นะคะแล้วก็2ก็จะเป็นตัวนี่นะคะตัว4เมนูนั้นนะคะทุกคนอันนี้ใส่ตั้งกล้องอ่านเองนะคะก็เลยจะไม่มีแบบ movement นะในเรื่องของภาพทุกคนตู้4เมนูนะคะพร้อมกับมีตู้คอลลาเจนนู่นนะคะทุกคน3ตู้นี้นะคะเราพร้อมนะคะส่งมอบให้กับทุกบ้านเลยนะคะไม่ว่าคุณจะติดตั้งตรงไหนทั่วประเทศไทยนะคะพูดคุยกันก่อนเรามีทำเลรองรับทั่วประเทศเลยนะคะทรายก็จะเป็นนะคะที่ปรึกษาการตลาดที่ดีให้กับทุกท่านนะคะพร้อมกับให้คำแนะนำในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะแล้วก็ผลประโยชน์ในเรื่องต่างๆเพราะตอนนี้เรานะคะมีเรื่องแฟรนไชส์หมูปิ้งอีกด้วยโอ้ อันนั้นน่ะคือปังมากนะคะทุกคนแฟรนไชส์หมูปิ้งเนี่ยนะคะก็จะมีโมเดลอีกตัวหนึ่งนะคะที่แยกออกมาแตกต่างจากกลุ่มของตู้หยอดเหรียญนะคะนิดหน่อยค่ะแต่ว่ามันเป็นในหมวดของคนที่ feel เหมือนคุณซื้อบ้านหลังนึงอ่ะแล้วปล่อยเช่า เนี่ยแหละมันจะเป็นแบบว่าซื้อบ้านปล่อยเช่านะคะแล้วก็เก็บค่าเช่าพออะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องมา manage ในเรื่องของผู้เช่าเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราต้องการรองรับให้กับกลุ่มของนักลงทุนนะคะที่ไม่อยากจะมีปัญหานะคะในเรื่องของเวลากับคนนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยการใช้เวลากับตู้ของเรานะคะทุกคนใช้เวลาน้อยมากค่ะวันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาแค่5 นาที นาที 20 นาทีขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะว่าจะเข้าไปดูแลรวดเร็วแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะต้องการเอาเวลาเนี่ยนะคะ ไปใช้กับตู้นั้นๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าตู้ของเรานะคะ แค่ต้องไปเก็บตังค์เติมผงเติมแก้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็เติมน้ำที่สำคัญเนี่ยนะคะ ก็จะต้องทำความสะอาดนะคะ หรือว่าดูแลร้านของเรานะคะ ให้น่าดื่มนะคะ หรือว่าให้ดูมี ยังไงอะ ให้แบบมีความสะอาดมีความแบบ ถูก มีความอะไรนะโภชนาการสักอย่างหนึ่งอะเอ้ยคิดไม่ออกเดี๋ยวนะสะดุดเลยเห็นไหมโอเค นั่นแหละประมาณนั้นค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นธุรกิจหนึ่งนะคะที่ทำให้ทุกคนนะคะ หมดปัญหานะคะในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของเวลาเนาะส่วนใหญ่จะคนที่ทำงานประจำนะคะ แล้วมองหาอะไรทำอยู่นะคะ ให้ลองมองธุรกิจนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ โดยที่คุณนะคะจะต้องวางแผนการเงินแล้วก็วางแผนอนาคตนะคะ กับเราได้แล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้เรานะคะเป็นตัวแฟรนไชส์นะคะที่มีให้คุณเนี่ยเลือกนะคะหลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นตู้แบบ 16 เมนู 36 เมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมกับมีเป็นตู้ vending นะคะที่เป็นตู้เครื่องดื่มสำเร็จด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีทางเลือกให้ทุกคนเยอะเลยนะคะ อยู่ที่ใครจะมองเห็นโอกาสก่อน เพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยทุกคนยังมีตู้กดเครื่องดื่มเนี่ยน้อยมากๆค่ะ ถือว่าเราเนี่ยนะคะยังเป็น ผู้บุกเบิกอยู่นะ ใครที่เข้ามาในช่วงนี้มันเป็น timing โอกาส และเป็นจังหวะที่ดีมากๆที่คุณจะเป็น เจ้าของกิจการสักอย่างหนึ่งนะคะ ยิ่งคุณทำก่อนเนี่ยทำเลเนี่ยคุณจะเป็นคนเลือก แต่ถ้าในอนาคตนะคะ คุณช้านะคะทำเลจะเป็นคนเลือกคุณ เพราะว่าตอนนี้ทรายมีทำเล spare นะเป็นร้อยๆพันๆจุดทั่วประเทศไทยนะคะ จริงๆเนี่ยเรามีทำเลเหมาะกับตัวตู้ 3 เมนูนี้นะคะ เป็นแสนจุดนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นพันๆจุดเนี่ยก็คือเป็นจุดที่รองรับจากหน่วยงานเอกชนที่ทรายไปมี connection เอาไว้แล้วเนาะที่เราเนี่ยติดต่อกันไว้เรียบร้อยเอาไว้เป็นแบบเหมือนช่องทางให้กับหลายๆคนที่ไม่ได้มีพื้นที่หน้าบ้าน เพราะส่วนใหญ่บางคนเนี่ยที่ชอบทำธุรกิจตู้กดเครื่องดื่มหยอดเหรียญนะคะจะเป็นคนที่ทำธุรกิจหยอดเหรียญอยู่แล้วหรือเป็นแบบคนที่มีหน้าร้านอยู่แล้ว มีหน้าบ้านมีหอพักมีอพาร์ตเมนต์หรือมีตลาดเป็นของตัวเองเนี่ยคนกลุ่มนี้นะคะ มีเป็นหมื่นๆเป็นหลักหมื่น ที่ว่าหลักแสนเนี่ยคือมันครอบคลุมทั่วประเทศไทยนะคะในหลากหลายรูปแบบทั้งเอกชนรัฐแล้วก็ในเรื่องของคนที่มีพื้นที่ของตัวเองใช่ไหมแต่หน่วยงานที่ทรายมีรองรับเนี่ยจะเป็นหลักพันนะคะ หลักพันจนถึงหลักหมื่นนะคะทุกคนแล้วทรายก็จะให้คำแนะนำด้วยว่าคุณเอาไปทำตรงไหนทำอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยแล้วคุณนะคะจะได้ผลลัพธ์ในเรื่องของค่าตอบแทนนะคะ หรือว่าคืนทุนได้เร็วที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีแต่กำไรนะคะ เต็มๆเลยนะคะ แค่เราเนี่ยนะคะตัดสินใจก่อนนะคะ วิธีการคืนทุนนะคะ มันก็จะยิ่งเร็วขึ้นนะคะ พร้อมกับคนก็จะได้รู้จักนะคะ แล้วเราก็สามารถขยายสาขาได้มากกว่าคนอื่นด้วยนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะทรายก็จะให้ข้อมูลนะคะ กับคลิปนี้ไปประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวยังไงทรายจะมาทำคลิปให้ทุกคนนะคะ ได้เข้ามา ทำความรู้จักกับทรายนะคะ แล้วก็กับเครื่องมือตู้กดเครื่องดื่มหยอดเหรียญของเรานะคะ ที่เรียกว่าเป็นทรัพย์สิน บ๊ายบายค่ะ